โอ้ย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย นึกว่าแต่ไม่มีแล้ว นึกว่าจะไม่ได้กินแล้ว ยังทันอยู่เป็นบางกลุ่มจ้ะ กลุ่มนี้ก็มีดอกแก่แล้ว เบิ่งดอกตูมๆ ก็ยังมี นี่กำลังน่ากินเลยจ้ะ โอ้ย มีอยู่ตัวนี้ จะเหยียบไหมเนาะ สีเดียวกับพื้นเลย โอ้ย นี่นี่นี่ ว้าว โอ้ย ขอบคุณพี่สาวคนไทยจ้ะ ที่แกมาเห็น แกไม่สามารถกินได้ แฟนไม่ให้กิน สามีแกไม่ให้กิน แต่แกก็บอกให้เรามาเก็บจ้ะ แล้วก็พามาดูป่า อันนี้มีดอกที่แก่แล้ว แต่ก็ยังน่าจะพอมีดอกที่ยังเลือกได้อยู่จ้ะ โอ้ ชับ ฉันได้แล้ว ฉันจะได้กินเห็ดถั่วแล้ว เห็นไหม มันสีเดียวกับใบไม้ กลัวเดินเหยียบอยู่ นี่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  ตรงนี้ ตรงที่ตีนจะเหยียบ ดอกกำลังขึ้นก็มีจ้ะ เดี๋ยวเราจะจ่งไว้ อันมาเก็บวันอื่นด้วย มาเก็บวันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้หยุด โอ้ นี่อีก โอ้ย ตาลายไหม โอ้ โอ้ นี่ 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 มองทันไหม มองทันไหม รีบ จะรีบเก็บก่อนจะค่ำจ้ะ วันนี้อากาศครึ้มๆ ก็เลยเป็นมืดๆ อยู่ใต้ต้นไม้จ้ะ แต่ก็ไม่น่ากลัวหรอก เป็นทางเดิน ใกล้ๆ ทางเดินคนอยู่ เอ้ย อันนี้ขึ้นกับเห็ดอันอื่น เห็ดเมาไหมเนาะ เห็ดเมาไหมเนาะที่อยู่รอบข้างนี่ นู่นดอกเบ้อเร่อเลยจ้ะ แต่ว่าแก่แล้ว จะเน่าแล้ว ก็ยังมีกลุ่มดอกน้อยๆ อยู่ ที่เก็บได้ มองเห็นไหมจ๊ะ นั่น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  โอ้ โอ้ ได้กินอยู่ <laughs> นี่อีกกลุ่มหนึ่ง จะเก็บหมดไหมนี่ มาเดินถ่ายคลิปก่อน แล้วตอนเก็บ <laughs> จะเห็นไหมไม่รู้ จะจำได้ไหมไม่รู้ตรงไหนมั่ง แต่ป่าก็มีแค่นี้แหละจ้ะ ฮึบฮึบ โอ๊ย กิ่งไม้เกาะ วันนี้ก็ฝนตกจ้ะ แต่ว่าต้องรีบมา ถ้าไม่มาก็จะไม่ทันการ เนี่ย เหมือนตรงเนี้ย ถ้ามาตั้งแต่เมื่อวานก็น่าจะทัน พี่เขาส่งรูปให้ดูเมื่อวานตอนค่ำจ้ะ ก็ไปทำงานก็เลยไม่ได้มาดู วันนี้ก็เลยขับรถมาดู เจอ เจออยู่จ้ะ เจออยู่ เจออยู่ นู่นน่ะ แต่ว่าแก่ไปเยอะเลย แต่ก็ยังมีดอกอ่อนๆ ให้เลือก อุ้ย นู่นอีกไหม นู่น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  ขาวๆ ใต้ต้นไม้นู่น ว้าว โอ้ ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง ต้องเก็บก่อนจ้ะ นี่ แล้วก็นู่น โอ้ ไปเรื่อยๆ ไม่รู้ว่ามีไปถึงไหนจ้ะ แต่ว่าแค่ตรงนี้เราก็เก็บก่อนละกัน โอ้ น่ะ เอา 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 เก็บก่อนจ้ะ เก็บก่อน ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ กี่นาทีแล้ว โอ้ เดี๋ยว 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 <laughs> เดี๋ยว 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 เอาให้ครบ เอาให้ครบ 4 นาที มาจบตรงนี้แล้วกัน นี่ ขอบคุณที่รับชมเด้อจ้า เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ สวัสดีจ้า